สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำคณิตวันละข้อกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านโจทย์กันเลย ในฟาร์มแห่งหนึ่งมีไก่และหมูรวมกันหกสิบตัว เมื่อนับขาของสัตว์ทั้งสองชนิดรวมกันพบว่ามีจำนวนขาทั้งหมดสองร้อยขานะคะ มีทั้งหมดสองร้อยขาเลย มีหมูในฟาร์มแห่งนี้กี่ตัว โอเค เราก็จะมาให้อะไรเป็นสมการก่อน เดี๋ยวเราตั้งให้หมูนะคะ เป็น P ให้หมูเป็น P เป็น P เนาะนะคะ แล้วก็ เราก็จะให้ไก่เป็น ไก่นะคะ เป็น หกสิบลบ P นะคะ หมูเนี่ยมีขานะคะ สี่ขา ส่วนไก่มีขาอยู่สองขา แล้วก็จะมาตั้งสมการกัน สมการก็คือ P คูณสี่ บวก หกสิบนะคะ ลบ P คูณสองนะคะ เพราะว่า หกสิบลบ P คือไก่ ไก่มีสองขาแล้วก็คูณสอง จะเท่ากับ สองร้อยนะคะ สองร้อยนี้ก็คือสองร้อยขานะคะ เราก็จะมาทำกันเลย ก็จะเป็น สี่ P บวก หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ ลบด้วย สอง P เราก็จะขยับตรงนี้ไปหน่อยนะ ขยับมาอยู่ตรงนี้ เท่ากับ สองร้อยเหมือนเดิม ต่อไปก็คือ สอง พี เพราะ สี่ พี ลบกับ สอง พี ก็ได้ สอง พี เนาะ เท่ากับ สองร้อยลบหนึ่งร้อยยี่สิบ จากบวกอยู่ย้ายไปลบนะคะ แบบนี้ P เดียวเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย P เดียวเท่ากับ สองร้อยลบหนึ่งร้อยยี่สิบได้เป็นแปดสิบ แปดสิบ ส่วนสอง เอาสองนำไปหารนะคะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น P เท่ากับ สี่สิบนั่นเองค่ะ P เท่ากับสี่สิบเราเขียนจุดนะคะ P เท่ากับสี่สิบนั่นเองค่ะ แล้วเขาก็บอกมาเลยว่าเราไม่ต้องหาอะไรแล้วเพราะเขาถาม หมูในฟาร์มมีกี่ตัว เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบได้เลยว่า หมูในฟาร์มมีทั้งหมดนะคะสี่สิบตัว ตอบเลยสี่สิบ ตัว นะคะ สำหรับวันนี้ก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ